วันพระใหญ่แบบนี้นะคะก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องเช้า
ค่ะ
ในวงการพระวงการสงฆ์นะคะเราก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพุทธศาสนิกชนยังรู้จักแยกแยะนะ
อืม อืม
พระดีพระไม่ดีถึงแม้ว่าหลายๆคนกลัวว่าจะเสื่อมศรัทธาแต่ถ้าถามชาวบ้านน่ะเมื่อวานนี้แม่ค้าขายดอกไม้ยังกลัวเลย
อืม
ค่ะ
คนจะซื้อดอกไม้ไปไหว้พระกันน้อยลงเพราะว่าคนเสื่อมศรัทธานะคะแต่ต้องบอกว่าบรรยากาศที่จะนำมาให้ดูกันนี้นะคะ ศรัทธาเนี่ยยังยังคงมีอยู่เพราะก็ยังมีคนแยกแยะนะคะสังเกตได้จากบรรยากาศการทำบุญนะคุณผู้ชมทั้งอาสาฬหบูชาและแห่เทียนเข้าพรรษาด้วยนะคะบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคือบรรยากาศในงานแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวไปรอชมกันเป็นจำนวนมากค่ะเขาตั้งใจมากเลยนะคุณผู้ชมปีนี้เนี่ยขบวนเทียนเข้าพรรษาจากชุมชนต่างๆเข้าร่วมประกวดถึง สี่สิบสี่ ต้นน้อยกว่าปีที่แล้วนิดหน่อยปีที่แล้วมี ห้าสิบ ต้นนะคะขบวนแรกเนี่ยเป็นขบวนแห่อัญเชิญเทียนหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและขบวนอัญเชิญผ้าอาบน้ำฝนของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งงานแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีจะมีการแห่เทียนวันนี้อีกวันหนึ่ง ใครอยู่ในพื้นที่หรือใครอยู่ใกล้อยากไปชมความงดงามนะคะยังไปกันได้วันนี้อีกวันหนึ่งส่วนที่วัดเดิมตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมามีพุทธศาสนิกชนไปทำบุญตักบาตรนะคะที่วัดในวันอาสาฬหบูชาตามปกติชาวบ้านที่ไปร่วมทำบุญบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย เราต้องแยกแยะนะเพราะว่าเป็นการทำผิดส่วนบุคคลส่วนพระพุทธศาสนายังมีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่อยู่ในพระธรรมวินัยอีกมากค่ะ
องค์กรซึ่งเป็น องค์กรในพุทธศาสนานั้นท่านมีหลักที่มั่นคงอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็ต้องแยกให้ออกว่าเป็นส่วนบุคคลนะครับที่เขาประพฤติผิดใน ในส่วนตัวของเขาเอง ส่วนพระธรรมวินัย ต่างๆเหล่านั้น พระรัตนตรัยก็ยังคงอยู่ต่อไปครับ
นี่ส่วนที่เห็นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอันนี้นะคะ
ครับ
งานเทศกาลแห่เทียนพรรษาที่อำเภอพิมายเขาปกติเนี่ยที่เนี่ยเขาจะมีแกะสลักแบบเทียนแบบเป็นคนดังอะไรอย่างเงี้ยทุกปีทุกปีแหละนะคะเพราะว่าขบวนรถเขาก็แบบเป็นอีกที่หนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าวิจิตรสวยงามมีการแข่งขันขบวนรถจากชุมชนต่างๆนี่ค่ะปีนี้คนดังจะไม่มีได้ยังไงนะคะพลโทบุญสินพาดกลางท่านแม่ทัพภาคที่สองนี่
ไฮไลท์ใช่ไหม อืม เออ
หลายคน มาถ่ายรูปด้วยนะคะ ก็นำไปตั้งไว้ที่บริเวณลานพรหมทัตเทศบาลตำบลพิมาย ซึ่งก็มีคนไปถ่ายรูปคู่กับเทียนต้นดังกล่าวเป็นจำนวนมากเลยนะคะ คนสนใจกันนะคะ
ครับไปต่อที่อยุธยานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบริเวณตลาดลาดชะโดอำเภอผักไห่นะครับก็ชาวบ้านรวมกันจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาทางน้ำคลองลาดชะโดครั้งที่สิบสี่แล้วครับนะก็มีเรือเข้าร่วมขบวนแห่กว่าหนึ่งร้อยแปดสิบลำเป็นเรือพื้นเป็นเรือพื้นบ้านนะครับแล้วก็เรือโบราณบางลำมีอายุหลายสิบปีนะครับมีการแสดงบนเรือด้วยร้องรำทำเพลงกันไปตามวิถีชีวิตของชาวลาดชะโดนะครับไปตามลำคลองระยะทางกว่าสองกิโลเมตรนะครับ
โอ้
นี่นะฮะ
คึกคักกันทุกพื้นที่เลยค่ะส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกชาวพิษณุโลกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ยแต่งกายด้วยชุดขาวแบบนี้นะคะมาร่วมขบวนแห่พระพุทธชินราชจำลองและแห่ดอกบัวถวายเป็นพุทธบูชาจากสวนกลางเมืองผ่านไปยังวงเวียนสถานีรถไฟพิษณุโลกค่ะในขบวนนี้ค่ะก็มีนางรำแต่งกายสวยงามนะคะนำเสนอท่ารำที่นำมาจากของดีวัฒนธรรมเด่นจากทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดพิษณุโลกค่ะก่อนขบวนจะเดินไปสิ้นสุดยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่ค่ะเพื่อนำดอกบัวจำนวนกว่า สองพัน ดอกไปถวายพระพุทธชินราชในพระวิหารจากนั้นช่วงเย็นค่ะพระเทพรัตนมุนีเจ้าอาวาสก็ได้นำพุทธศาสนิกชนร่วมกันสวดมนต์ก่อนเวียนเทียนรอบพระวิหารเนื่องในวันอาสาฬหบูชาค่ะ
ค่ะ ส่วนที่พัทยา
ส่วนที่เมืองพัทยาที่ชลบุรี
อืม
พัทยาเนี่ยก็มีชาวพุทธมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางไปเวียนเทียนกันเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่วัดชัยมงคลพระอารามหลวงเป็นจำนวนมากนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศชาวพุทธที่เมืองท่องเที่ยวยังมีแต่ด้วยความเป็นเมืองท่องเที่ยวบรรยากาศการท่องเที่ยวก็มี
ครับ ไม่หยุดเหมือนกัน
เพราะไม่หยุดไม่หยุดเพราะว่าเป็นพื้นที่พิเศษไงสถานบันเทิงเมืองพัทยายังคงเปิดให้บริการและมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันตามปกติตามประกาศราชกิจจานุเบกษาฉบับล่าสุดนะคะที่อนุญาตให้มีการจำหน่ายสุราในพื้นที่ท่องเที่ยวสนามบินโรงแรมและสถานบริการที่ได้รับอนุญาตเป็นพิเศษค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ